Tonight, there's many candidates for that.
วันนี้มีตัวเลือกเยอะสำหรับตำแหน่ง Man of the Match
But I would say Siroch played very strong tonight.
นะครับต้องบอกว่าซีโรดนะเล่นได้แข็งแกร่งมากวันนี้
I would also say that Lil John in central midfield did a great job.
นะครับแล้วก็มิดฟิลด์ร่างเล็กของเราจอนาตานะครับทำงานได้ดีมาก
But you can look at the captain, Victor. Again, another goal from set piece.
นะครับแล้ววันนี้วิกเตอร์กัปตันของเราทำประตูได้อีกแล้วจากลูกตั้งเตะนะครับ
Kent is like a machine. It's the same every time.
นะเคนตะลงสนามทุกนัดเหมือนเครื่องจักรดีๆนี่เองนะครับ
And I can mention many. Thiago is doing a strong job for us.
เจียโก้นะครับก็มีฟอร์มที่แข็งแกร่งอีกเกมหนึ่งนะครับ
But Siroch and Jonathan tonight were very good in the positions. And that's good for Thai football. Good two young players, good for Thai football.
นะครับนะเพราะฉะนั้นสำหรับซีโรดและจอห์นนะครับคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พิเศษของพวกเขานะครับและมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับผู้เล่นวัยรุ่นอย่างซีโรดและจอห์นและวงการฟุตบอลไทยด้วย
But even the last 7 or 8 minutes, Siang came into the game and he affected the game.
นะครับหรือแม้กระทั่งเสียงลงมาช่วงท้ายนะครับวัชระเคียรัมนะครับและมีผลต่อเกมมาก
He came in to make tackles, to stop them, and he did that.
นะครับลงมาช่วยตัดเกมเบรกเกมของราชบุรีนะครับและทำงานได้ดีมาก
So actually in the last 10 minutes, Siang was man of the match.
นะสำหรับ 10 นาทีสุดท้ายนะครับจริงๆแล้วเสียงคือ Man of the Match ของช่วง 10 นาทีสุดท้ายของเกมเลยด้วยซ้ำนะ ครับ
But I'm pleased for Siroch because he's developing his game, and I'm pleased for John because he's now arriving.
นะครับนะเขาค่อนข้างพอใจซีโรดนะครับเพราะยกระดับเกมการเล่นของตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็วันนี้นะครับจอห์นแสดงให้เห็นว่าเด็กคนนี้เกิดแล้ว
And I thought when Mariano came on, he looked very composed and calm.
นะครับนะตอนที่จังหวะที่มาริอาโน่ลงสนามนะครับเขามีความมั่นใจกับบอลมากนะครับแล้วก็นิ่งมีสไตล์การเล่นที่นิ่ง
I thought he was going to score from the halfway line. In training, he scored one just like that a few days ago in the halfway line in training. And he had the chance tonight, but he just too short. But he did a good one in training like that, but
นะครับนะมาริอาโน่วันนี้จะมีอยู่ลูกหนึ่งนะที่ว่ายิงจากครึ่งสนามนะครับเขายิงเข้าตอนซ้อมนะครับเขาก็เลยลองพยายามที่จะทำดูนะครับ
But overall, a good display of work rate, technique and pressing.
นะครับวันนี้การทำงานในสนามนะครับเทคนิคต่างๆที่นักเตะเอามาใช้นะครับแล้วก็วิธีการ pressing เป็นระบบดีมาก
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ